สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของตัว HyperOS สาม คือการรวม Gemini เข้ากับตัวระบบ โอ เอส Gemini มันมีการอัปเกรดให้สามารถแชร์หน้าจอได้ เฮ้ย Gemini รูปแมวด้านล่างตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะ
รูปแมวตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนทางลัดเข้าไปในฟีเจอร์ Gemini ของ Google ได้เลยค่ะ ช่วยให้เข้าใช้งานได้สะดวกขึ้นเลยนะคะ
Xiaomi Hyper Island คือเราสามารถเปิดหลายอันได้ เราสามารถสลับไปไปมาๆได้ รอบนี้เขาสามารถอัปเกรดให้เป็นถึงสี่หน้าต่างได้นะครับ สามารถทำแนวตั้งได้แล้ว Xiaomi นะครับออก HyperOS สาม ออกมาอัปเดตเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ HyperOS สองเนี่ยออกมาใช้งานได้ยังไม่ถึง หนึ่ง ปีเลย ตอนนี้อัปเดตออกมาอีกเรียบร้อยแล้ว และใครที่ใช้ตัว Xiaomi สิบห้า T Series เนี่ยจะได้อัปเดตเป็นกลุ่มแรกนะครับ ถามว่ามันมีอะไรอัปเดตออกมาน่าสนใจบ้างวันนี้ผมพามาดูกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยถ้าสมมุติเราดูในส่วนของตัวหน้า wallpaper เนี่ยสมัยก่อนเราจะดูเป็นแบบหน้าจอที่มันดูเรียบๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ในปีปีนี้เนี่ยเขาอัปเดตมาใหม่นะครับหน้าจอเราสามารถทำให้มันเป็น wallpaper ที่มันมีไฟล์เหมือนไฟล์ GIF ที่มันสามารถ move สามารถอะไรต่างๆได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนาฬิกาเวลาต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้แบบอิสระเต็มที่นะครับโดยวิธีการปรับแต่งเนี่ยแค่กดค้างเอาไว้ครับเขาจะขึ้นมาเลยครับปรับแต่งหน้าจอล็อกนะครับกดเข้าไปปั๊บคุณก็สามารถเลือกในส่วนของตัว wallpaper ในการปรับแต่งได้นะครับสมมุติว่าผมต้องการปรับแต่งหน้านี้นะครับผมกดเข้าไปในการปรับแต่งนะครับคุณสามารถเลือกได้เลยว่านาฬิกาจะให้อยู่หน้า wallpaper รูปของเราหรือว่าหลังของเราเนี้ยสามารถทำให้มันแสดงได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนพวกภาพพื้นหลังนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีความน่าสนใจมากกว่าตัว โอ เอส ก่อนหน้าก็คือภาพพื้นหลัง Dynamic เอ ไอ ครับที่เราสามารถเลือกภาพที่มันเป็นภาพนิ่งได้นะอย่างไอ้ภาพตัวเนี้ยที่ผมเลือกใช้อ่ะมันจะเป็นภาพนิ่งแต่พอเข้าไปปุ๊บ เอ ไอ เขาจะมีการ generate ให้มันขยับแบบ auto เองนะครับหรือว่าจะเป็นภาพที่มันเป็นเหมือนกับทะเลนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพนิ่งแล้วก็ตัว เอ ไอ เนี่ยจะมีการ generate มีการ gen ในส่วนของตัวภาพให้เหมือนกับภาพที่มันเคลื่อนไหวได้แล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากตัวนี้เรายังสามารถปรับอย่างอื่นได้อีกนะครับในส่วนของตัวนาฬิกามันจะมีรูปแบบให้เลือกค่อนข้างเยอะมากในส่วนของตัวนาฬิกาเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยครับจากก่อนหน้าที่แบบว่ามีอยู่แบบน้อยนิดมากอะไรเงี้ยเราอยากได้แบบเท่ๆหน่อยดูเป็นจีนๆเราอยากจะให้ดูแบบยืดเต็มหน้าจออย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราสามารถปรับลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะมากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวหน้าจอ home นะครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ในส่วนของตัว ยู ไอ กันบ้างดีกว่า ยู ไอ ของรอบนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันดู smooth ขึ้นให้มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นเวลาที่เราเปิดแอปอะไรต่างๆเนี่ยตอน HyperOS สองอ่ะมันก็มีการปรับแล้วนะครับทำให้มันแบบดูเรียบดูมัน smooth ดูมันลื่นมากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่รอบนี้ครับมันจะปรับให้ดูแบบว่าเนียนตาให้มันดูลื่นขึ้นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้นะครับเขาจะมีการทำลูกเล่นให้มันมีไอคอนแบบใสขึ้นมาได้ด้วยนะครับถ้าสมมติผมลองกดค้างเข้าไปเนี้ยตัวด้านหลังเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบสีดำขุ่นนะครับอ่ะถ้าเรามาดูตัวเก่ากันนะครับผมกดค้างเข้าไปปั๊บตัวเนี้ยมันจะไม่มีลูกเล่นที่มันเป็นเหมือนกับตัวใสๆที่พื้นหลังนะครับแต่ว่ารอบนี้จะมีรูปแบบที่มันดูใสมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็จะมีการเสริมเพิ่มความน่ารักเข้าไปอย่างเช่นตัวแมวเนี้ยรุ่นก่อนหน้ามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอตัวบอกอุณหภูมิบอกสภาพอากาศอะไรต่างๆเนี้ยมันจะไม่ได้มีความน่ารักขนาดคิ้วๆงี้นะครับรอบนี้ก็ จะมีการที่แบบว่าสามารถปรับสามารถเปลี่ยนรูปเล่นได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดเลือกได้เลย เราอยากจะปรับแบบไหนเลือกตำแหน่งเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถเลือกเพิ่มได้หมดนะครับ อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ตัว HyperOS สาม มีมาให้นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็แค่เหมือนกับธีมตัว ยู ไอ หรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันล้ำแบบเกทับของคู่แข่งมากก็คือเจ้าตัว Xiaomi Hyper Island นะครับ ตัว Hyper Island คืออะไรนะครับ เวลาที่แบบว่าเราทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับอ่ะผมลอง record เสียงนะครับ ผมลองบันทึกเสียงไว้นะครับปุ๊บ อันเนี้ยผมบันทึกเสียงไว้ใช่ไหมครับผม แล้วผมลองย่อ มันก็จะมีตัว Island ตรงนี้นะครับ มันก็ดูแบบธรรมดาแหละ เพื่อนบ้านเขาก็มีกันหมดแล้วใช่ไหม แต่รอบนี้มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ สมมุติว่าผมเปิด Spotify นะครับผม แล้วก็ผมอยากจะเหมือนฟังเพลงไปด้วยนะครับผม นี่ ตอนเนี้ยตัว Hyper Island ของเรานะครับ ก็จะมีเหมือนกับ สอง อันใช่ไหมแล้วเราสามารถเลื่อนได้เลยนะ คือเราสามารถเปิดหลายอันได้นะครับผมตรงนี้ แล้วเราก็กดดูได้นะครับเนี่ยดึงขึ้นมา ดึงออกมา เราสามารถสลับไปไปมาๆได้ อันนี้ก็เหมือนกับว่าทำให้มันดูแบบได้ multitask มากยิ่งขึ้น ก็เรียกว่าเป็น Hyper Island ละกัน หลังจากที่มันแบบแบรนด์อื่นก็จะได้แค่ Island อันเดียวนะครับ และทีนี้มันมีการอัปเกรดอีกหนึ่งฟังก์ชันขึ้นมาก็คือเวลาที่คุณอยากจะเปิดหน้าต่าง multi เนี่ย ปกติเราสามารถเปิด multi ได้อยู่แล้วแหละ ก็อาจจะเปิด Facebook อะไรพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ อาจจะเปิดในส่วนของตัว Google Chrome ขึ้นมา มันก็จะเปิดได้ สอง หน้าต่าง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าปีปีนี้ชิปเซ็ตมันแรงมากยิ่งขึ้น แรมมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณสามารถเปิดหน้าต่างเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับผม อย่างอันเนี้ยเราเปิดอยู่ สอง หน้าต่างอยู่ใช่ไหมรอบนี้เขาสามารถอัปเกรดให้เป็นถึง สี่ หน้าต่างได้นะครับ ก็อย่างแรกเราปรับตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะผมแบ่งให้มันเป็นซีกบนนะครับ แล้วก็ผมแบ่งให้มันเป็นซีกล่าง ตอนนี้มีอยู่ สอง หน้าต่างแล้วเนาะ แล้วเราอยากจะเปิดเพิ่มเงี้ย เปิดแกลเลอรี่ขึ้นมานะครับ หรืออยากจะเปิดในส่วนของตัว อัดเสียงขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ตอนนี้คือกลายเป็นเปิดได้แบบ multi แล้วเปิดได้ สี่ หน้าต่างจากของเก่าเนี่ยเปิดได้แค่ สอง หน้าต่างนะครับแล้วก็สามารถทำแนวตั้งได้แล้ว ก่อนหน้าจะทำได้แค่รูปแบบแนวนอนเท่านั้นนี้ก็ทำเป็นแนวตั้งได้ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เขามีการอัปเกรดมาใหม่ก็คือเจ้าตัว เอ ไอ Gallery Search ครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในส่วนของตัวคลังภาพใช่ไหมเราอยากจะค้นหารูปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราอาจจะหาได้ค่อนข้างลำบาก มันมีช่อง Search ก็จริงนะครับแต่ว่ารอบนี้เราสามารถ search ให้มันดูได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เขามีการ build in ในส่วนของตัว Gemini เราสามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับว่าเราต้องการหารูปอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการแยกหมวดหมู่ พวกนี้จะมีการแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีบอกมีอะไรต่างๆเนี่ยให้เราแบบแยกดูง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยมีฟิล์ม เอ ไอ มีคลิปมีอะไรต่างๆ อันนี้ก็มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมา แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของตัว HyperOS สามอะครับคือการรวม Gemini เข้ากับตัวระบบ โอ เอส ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนโลกเลยนะ ปกติเวลาเราใช้ Gemini ใช่ไหมเรากดค้างตรงนี้ไว้นะครับ มันก็จะมีตัว Gemini ขึ้นมาให้ใช้งานเราสามารถพูดอะไรต่างๆได้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับการสื่อสารและให้ Gemini ไปหาข้อมูล มันไม่ได้เหมือนกับมีเพื่อนที่มาดูจอด้วยกันนะครับ แต่รอบนี้เนี่ย Gemini มันมีการอัปเกรดให้สามารถแชร์หน้าจอได้ตรงนี้นะครับ ผมจะลอง
ตอนนี้ Gemini
อ่ะ ปิดในส่วนของตัว Gemini ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วผมทำการกดค้างนะครับ กดมาที่รูปตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีคำว่าแชร์หน้าจอครับ แล้วคุณก็ทำการแชร์หน้าจอนะครับ ตอนนี้ Gemini กำลังทำงานอยู่ เฮ้ย Gemini รูปแมวด้านล่างตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ รูปแมวตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนทางลัดเข้าไปในฟีเจอร์ Gemini ของ Google ได้เลยค่ะ ช่วยให้เข้าใช้งานได้สะดวกขึ้นเลยนะคะ มีอะไรให้ช่วยอีกไหมเอ่ย
และไอตัว ที่มันบอกอุณหภูมิเนี่ยทำไมรอบนี้มันมีดอกไม้ ผมจำได้ว่าก่อนอัพ โอ เอส มันไม่มีดอกไม้ตัวนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ เวอร์ชันใหม่ของ Xiaomi HyperOS เนี่ยเขามีการเพิ่มการแสดงผลที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงดอกไม้ที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศที่เราเลือกไว้นั่นเองค่ะ น่ารักดีออกไหมคะ
น่ารักดีครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมาก คือมันเหมือนกับว่าเราสามารถพูดคุยได้ เราแบบว่าเวลาเราไปเล่นไถ Facebook แล้วเราเจอ เฮ้ย โพสต์นี้มันคือเขาล้อเลียนมุกอะไรเงี้ย เราสามารถถาม Gemini ได้เลยนะครับ เราสามารถพูดคุยได้เลย เหมือนกับเป็นเพื่อนที่นั่งเล่นโทรศัพท์ด้วยกันอย่างเงี้ย อันนี้มันสามารถทำได้จากก่อนหน้าที่ Gemini เนี่ย มันจะไม่สามารถเหมือนกับแชร์หน้าจอตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของตัว เอ ไอ ขึ้นมา แล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้จริงๆมันจะมีแบบ built-in มาทุกส่วนเลยนะ เอาแค่ตัวเมื่อกี้ที่ผมลองกดบันทึกเสียงละกัน การที่เวลาเราบันทึกเสียงเนี่ย ปกติมันจะเป็นการบันทึกเสียงแล้วค่อยไปถอดรหัสถอดข้อความขึ้นมาใช่ไหม แต่รอบนี้ครับ เดี๋ยวรอดูนะ HyperOS สาม มันสามารถอัดเสียงไปด้วย แล้วก็ขึ้นมาเป็นข้อความได้เลยนะครับ โดยที่เขาจะใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ ที่เป็นตัว Gemini เนี่ยในการถอดข้อความเสียงของเราให้มันเป็นตัวอักษรในการพิมพ์นะครับ แล้วเขาก็จะสามารถพิมพ์สรุปออกมาได้แบบนี้ real real time สุดยอดมาก แล้วก็ถ้าสมมุติเรารอปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีการถอดข้อความสรุปอะไรต่างๆมาให้ด้วยนะครับผม แล้วเราก็ยังสามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกนะครับ อย่างอันเนี้ยมันจะมีอีกอันนึงที่เวลาเราถอดข้อความอะไรมาต่างๆแล้วถ้าสมมุติเรามาใส่ไว้ในโน้ตใช่ไหมอย่างอันเนี้ยผมจะมีประวัติความเป็นมาของผัดไทย ผมไปลองหามาเล่นๆนะครับ ซึ่งเวลาที่เราหาข้อมูลมาบางทีมันจะเป็นการสรุปย่อ แต่เราอยากจะไปตีแผ่ให้มันดูละเอียดอะไรต่างๆขึ้นอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ ในการเจนหาข้อมูลหรือว่าจะย่อสรุปข้อมูลให้มันสั้นลงก็ได้นะครับ ก็คือกดที่รูปดินสอตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบกดสรุปให้มันสั้นลงนะครับตรวจการการแก้ไขเวลาบางทีเราพิมพ์อะไรต่างๆเนี้ยมันมีข้อความผิดเราสามารถให้ เอ ไอ ตรวจสอบได้ว่าไวยากรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้เหมาะสำหรับผมมากเพราะผมเป็นคนที่เรียนภาษาไทยตกตลอดนะครับ สะกดไม่ค่อยถูกกดปุ๊บมันตรวจทานให้ แต่ตัวนี้ครับมันมีส่วนขยายถ้าสมมุติผมลองกดปุ๊บ เอ ไอ จะดึงข้อมูลที่เมื่อกี้สรุปนะครับแล้ว generate ให้มันยาวมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้ในส่วนของตัว Deep Think ครับที่สามารถช่วยเขียนข้อมูลให้มันละเอียดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเนี่ยก็มีการสร้างเรื่อยๆสร้างเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก มันใช้งานได้สะดวกมากขึ้นเนี่ย มันไม่ต้องสับแอปไปไปมาๆ อันนี้คือ Gemini มันอยู่ทุกที่ของตัวโทรศัพท์มือถือเลย เนี่ยเรียบร้อย รอรอแค่แป๊บเดียวนะครับ เขาสามารถขยายข้อความในส่วนของตัวประวัติความเป็นมาของผัดไทยได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโคตรล้ำเลย หรือถ้าสมมุติคุณบอกว่าเฮ้ยพวกเนี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้งานโน้ตสักเท่าไหร่ บางคนแบบว่าชอบไปต่างประเทศไป ประเทศอื่นๆ แล้วไปเจอประเทศเพื่อนบ้านที่เราไม่สามารถพูดภาษาเขาได้นะครับ จริง ๆ มันจะมีในส่วนของตัว เอ ไอ ที่เอาไว้แปลภาษาได้ เราลูดลงมาตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันมีรูปคนอยู่ สอง คนใช่ไหมกดเข้ามาปั๊บครับ ตัวนี้เราสามารถแปลสนทนาได้ บางคนก็รู้สึกว่าก็ใช้แอป Google Translate มันก็ได้เหมือนกันนี่ แต่ตัวนี้มันมีความล้ำอยู่หนึ่งอย่างตรงเราสามารถกดตรงนี้ครับ และเป็นตัวต่อตัว และเราสามารถเลือกได้เลยนะว่า ฝั่งเราเนี่ยเอาเป็นภาษาอะไร เป็นภาษาไทย ฝั่งนู้นเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะสวัสดีวันนี้ผมจะต้องไปที่ Union Mall ไม่รู้ว่าจะต้องไปยังไงดี อันนี้คุณสามารถบอกเราได้ไหม เห็นไหม มันคือแบบสามารถสลับ คือคือพูดยังไงดีอะเวลาที่คุณไปเจอคนแปลกหน้า คุณก็เปิดสองฝั่งใช่ไหมแล้วคุณก็กดฝั่งเราพูด ให้เขากดฝั่งเขาพูด เราก็พูดไปมาได้เลย แล้วเราไม่ต้องแบบอ่ะอ่ะแบบจึ๊บอ่ะยื่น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 อ่ะยื่นยื่นยื่นมันมันยื่นไปไปมามาอันเนี้ยมันสามารถเป็นสองฝั่งแล้วก็สามารถพูดไปเลยแล้วก็อ่านข้อความได้นะครับ แล้วไอ้ตัวข้อความตัวเนี้ยมันสามารถอ่านเปล่งเสียงออกมาได้ด้วย นอกจากแค่ตัวถอดข้อความมันทำให้เวลาการใช้งานจริงๆเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้น หรือนอกจากที่แบบว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เราชอบดูคอนเทนต์ต่างประเทศที่เขาไม่มีซับไทย ไม่ว่าจะเป็นแอป YouTube Netflix หรือแอปอะไรก็ได้นะครับ คุณสามารถกดแปลภาษาให้มันเป็นซับได้ก็ลากลงมาตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะมีเหมือนกับตัวอักษรตัว A แล้วก็ขีดขีดขีดตัวเนี้ยมันจะเป็นการฟังเสียงของระบบนะครับ คุณไปเปิดอะไรก็ได้ เปิดเพลงฟังก็ได้นะ เปิดเพลงภาษาอังกฤษฟังเนี้ยเขาก็ขึ้นซับไตเติลเป็นภาษาไทยแปลภาษาให้ หรือว่าจะเลือกเป็นภาษาอื่นๆเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้ถือว่าค่อนข้างล้ำมาก คือผมรู้สึกว่าการที่เขาอัปเกรดเป็นตัว HyperOS สามอ่ะ มันทำให้ทุกอย่างมันมี เอ ไอ รวมไว้ทั้งหมด และนอกจากนี้มันยังมีในส่วนของตัว เอ ไอ Search อีกนะ ที่เราสามารถเหมือนกับค้นหาข้อมูลในมือถือ ค้นหาเว็บ แล้วก็สามารถรับคำตอบได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่การ search เพื่อ search หาแอปอะไรพวกนี้ แต่อันเนี้ยมันสามารถหาข้อมูลในมือถือได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้ในส่วนของตัว เอ ไอ เนี่ยเข้ามารวมกับตัวระบบปฏิบัติการนะทำให้มันฉลาดมากยิ่งขึ้น ทีนี้หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ มันสามารถอัปเกรดในส่วนของตัวนี้ขึ้นมา แต่อยากรู้ว่า Ecosystem เนี่ยมันดีขึ้นขนาดไหนสำหรับเจ้าตัว HyperOS สาม ใช่ไหมครับ ผมบอกเลยรอบนี้เนี่ยเขาชูจุดเด่นด้วยตัว Xiaomi Hyper Connect ครับ Hyper Connect เนี่ยผมสามารถแชร์หน้า Home Screen นะครับไปเข้ายังเครื่อง Mac ได้ด้วยนะครับ หรือถ้าสมมติคุณมี iPad อยากจะแชร์หน้าจอตัวนี้ขึ้นไป iPad ก็สามารถแชร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็แชร์หน้าจอขึ้นไปเลยเนาะ หรือบางครั้งเราอยากจะส่งภาพส่งไฟล์อะไรต่างๆเนี้ยไป iPhone เราก็สามารถใช้ในส่วนของตรงนี้เชื่อมต่อและก็ส่งไฟล์ไปยัง iPhone ได้จากเมื่อก่อนที่แบบว่าเวลาเราอยากจะส่งไป iPhone อะไรเงี้ยเราไม่มี AirDrop ตอนนี้ก็สามารถเหมือนกับส่งไฟล์ drop ไฟล์ไปยัง iPhone ได้แล้วนะครับ หรือเวลาที่โทรศัพท์มือถือเราหาย เราอาจจะอิจฉาทางฝั่ง Apple ทางฝั่ง iPhone อะไรพวกนี้ที่เขาจะมี Find My Phone นะครับ รอบนี้ Xiaomi ก็มีการอัปเดตขึ้นมานะก็คือตัว Find Device นะครับเวลาที่โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยสูญหายเราสามารถเข้าโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่น เพื่อทำการค้นหาของโทรศัพท์มือถือเราว่าอยู่ที่ตำแหน่งใดอยากจะสามารถสั่งล็อกโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี้ยเราสามารถทำผ่านในส่วนของตัวแอป Xiaomi Interconnectivity ได้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดใน iPhone ได้เลย ผมบอกเลยนะว่ารอบนี้ Xiaomi อ่ะเขามีการอัปเกรดในส่วนของตัวการเชื่อมต่อที่ให้มันรู้สึกว่า User Friendly กับทุก Ecosystem มากยิ่งขึ้น มีการใส่ เอ ไอ เข้าไปในส่วนของตัวระบบ โอ เอส มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการปรับหน้า ยู ไอ ที่แบบว่ามีการปรับแต่งได้อิสระมากยิ่งขึ้น รู้ว่าคนยุคนี้เนี่ยไม่ได้ใช้งานทีละ หนึ่งถึงสอง แอป แล้วบางคนใช้งาน สาม แอป ใช้งาน สี่ แอป พร้อมกัน อยากจะปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นให้มันเป็นลูกเล่นเงี้ยเขาก็ใส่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 เข้ามานะ ก็ตอนนี้สามารถปรับได้ทุกอย่างแล้วก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมาก ใครที่แบบว่าใช้โทรศัพท์มือถือ Xiaomi อยู่นะครับ แล้วไม่ได้เป็นรุ่นที่มันเก่าเก่าอะไรมากมายเงี้ย ก็น่าจะได้รับการอัปเกรดเป็นในส่วนของตัว HyperOS สาม นะครับ อย่างวันนี้ผมก็ใช้ตัว Xiaomi สิบห้า Ultra อยู่ใช่ไหม ผมก็รออัปเดตตัว HyperOS สาม นะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็น่าจะมาเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เขาจะให้แค่ตัว สิบห้า T Series ได้อัปเกรดก่อน แล้วรุ่นอื่นๆ ก็จะอัปตามมานะครับ ใครที่ใช้ Xiaomi อยู่ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปแล้วกัน ได้ของเล่นเยอะมาก ได้ เอ ไอ เยอะมาก ผมรอเล่น เอ ไอ ตัวใหม่อยู่เลยครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ Xiaomi อยู่ ก็อย่าลืมไปกดอัปเกรดกันนะ แล้วรอบหน้าอยากให้ผมมาแชร์ทริปทริคอะไรมารีวิว โอ เอส อะไรอีก ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ